กับพรุ่งนี้นะครับวันที่สี่ตุลาคมนะครับ พบกับทีมงานลูกทุ่งพันข้าวเหนียวครับที่เทศบาลโบหงนะครับบ้านห้วย ทีมงานผ่านบัวขาวจัดแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยเกียรติยศด้วย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับที่สนามเทศบาลท่าตูม ขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับ กับหลังจากนั้นนะครับวันที่สองเรือยาวเล็กนะครับที่สนามอบตนอง และวันที่หก กับหลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของเพชรวารินกับ เยาวชนหนองกลองขึ้นไปเลยครับแล้วก็นางคำแปลงกับเทพศักดิ์สิทธิ์รอบกลับสายน้ำเชิญครับพี่ กลอง หงฟ้ามหาราชเทพปทุมหง ตำบลน้ำเขียว แล้วก็ พี่น้องทุกชุมชนครับวันนี้เราร่วมด้วยช่วยกัน สามเดือนครับ อีกไม่กี่วันแล้วครับ น่าจะถึงเทศกาลวันลอยกระทงด้วย
เอาละครับทั้งคู่โรยตัวลงมาเป็น
พอเดินเข้าลานลาบ ลาวแน่นอน เทพนรสิงห์และเทพบัลลังก์ทอง
มาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักอย่างสูงครับเรือเที่ยวนี้ออกมาไม่กันพูดพำทำเพลงเล่นผายสายตะโพกโยกย้ายกันมาดูนะทุกถูตาดูลีลาสง่างามไม่มีใครยอมใครเลยเที่ยวนี้ใส่กันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเทพบัลลังก์ทองน้องพีลงน้ำสีแดงวันนี้เจอใครไม่เจอเดี๋ยวไปเจอกับเทพนรสิงห์ตัดเชือกเลยทีเดียวเที่ยวนี้ใครชนะมีโอกาสเข้ารอบแต่ถ้าแพ้แม่จะโวยเที่ยวนี้แพ้ไม่ได้หัวชนฝาหน้าชนกำแพงแล้วเทพบัลลังก์ทองเทพบัลลังก์ทองเทพนรสิงห์ร้อยเอ็ดกับสุรินทร์ใส่กันมาเลยจ้าใส่กันมาเลยจ้า
เอาแล้วเว้ยเทพเจอเทพครับท่านผู้ชมเทพไหนจะอยู่เทพไหนจะไปจับตาดูดีๆการอันนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเติมเลยทีเดียวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายไปต่อไปใครจะอยู่ใครจะไปใครจะว่ายังไงก็ช่างเขาหัวมันเอาเลยเว้ยเอาเลยวะคุยกันไม่ลงตัวแล้วคู่นี้ใส่กันมาแบบคู่กีสูสีใส่กันมาแบบจะจ้าจะจ้าแล้วจ้า
เรียกว่าสุรินทร์ก็ไม่เบาทีเดียวร้อยเอ็ดก็ไม่ยอมเอาแล้วไม่ธรรมดาว่ายังไงเทพนรสิงห์หนึ่งศูนย์หนึ่งพยายามพุ่งทะยานออกมาก่อนนิดๆแล้วพยายามพุ่งทะยานออกมาหน่อยๆว่ายังไงเทพบัลลังก์ทองเทพบัลลังก์ทองเริ่มข้อเริ่มข้อหนึ่งเริ่มข้อสองพยายามให้เรือเสดอเสดอเอาแล้วจะเสดอได้ขนาดไหนแม่จะล็อกเสดอหรือล็อกเสดอเอาแล้วเริ่มขยับเขายี่เริ่มปีกันมาเริ่มปีมาสุดๆแล้วจ้า
โอ้ที่สูสีกับพี่น้องเอ้ยตัวนี้ดูออกบอกไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่พี่น้องเอ้ยเทพกับเทพเจอกันก็ปลาไหลแล้วเที่ยวนี้เทพพลังทองกับเทพนรสิงห์ใครจะไปแล้วจะอยู่หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใครจะไปแล้วอยู่หมดแรงแสงมาหมดแรงแสงมาเทพพลังทองเทพนรสิงห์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 และสุดท้ายก็
นรสิงห์ นรสิงห์ พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
โอ้ย โอ้ย เอ่อขยันมันออกยากออกแข้ง แข่งขันนะครับเรือเที่ยวที่สิบเอ็ดระหว่างเทพพลังทองกับเทพนรสิงห์หนึ่งศูนย์หนึ่ง กรรมการเส้นชัยครับรู้กตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำ สีแดงเป็นเรือเทพพลังทองเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
ก็อย่างที่บอกแล้วครับ ให้เลยเส้นไปประมาณสักสองสามเมตรค่อยหยุดพาย นะครับ